เพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตให้แฟนคลับเรารู้เลยนะว่าเราเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรยังไงบ้างนะครับผม
สัมภาษณ์อะไรครับแนะนำตัวครับแนะนำตัว
ครับชื่อคุณชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ผมชื่อ Mac A12 ครับเป็น The Winner ครับ
ไม่ตั้งเรามีคนชื่อแม็กเลย ไม่ตั้งเรามีคนชื่อแม็กเลย
ไม่รู้จักคนชื่อแม็ก
แล้ว F11 นะ
ใช่ รู้จักแม็กก็ที่ เวลาเห็นในตารางงานนะแม็กแม็กแม็กเฮ้ยพี่มีงานเว้ยพี่งานเยอะแม็ก11
ไม่ใช่พี่ผมนี่วิ่งงานวันหนึ่งประมาณ5ที่
งานร้องเพลงอะนะ
งานฟรีบาร์ไป4ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะที่พูดอยู่เนี่ยมาเร็วที่พูดอยู่อ่ะมันคือเรื่องจริงวันพรุ่งนี้ด้วย ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้พวกเรามีงาน5ที่ครับผม
ใช่ครับ
งานฟรีกี่ที่
สำหรับการ
งานได้เหรอ
งานฟรี4ครับ
ที่เหลืองานจ้างเหรองานการกุศล
ครับผม
อันนี้ไม่ได้มุกครับเป็นจริง
จะดีนะเหมือนจะดี
ไม่ได้พูดไงครับ
แต่ดีแล้วเราทำเพื่อสังคมบ้างนะฮะ
ใช่ใช่
หลังจากที่มาริวทำแย่ไว้เยอะนะ
หลังจากที่ไปเอาจากสังคมมาเยอะ
ไม่พูด
พูดนะพูดอะไรอยากพูดเอาไปเดี๋ยววินเนอร์
เขาเหงาแล้วเขาเหงาแล้วเนี่ย
เขา
พูดพี่
ไม่อยากพูดเรื่องนี้ไม่อยากพูด
อะไรไม่รู้
เมื่อกี้พูดไงมันผิดจังหวะแล้วไง
เอาใหม่ อ๋อจังหวะไม่ได้
มันจังหวะไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะหนึ่ง